ตอนนี้รอพระ รอพระ มาแล้วบ่ ไป
มา มามื้อนี้หา
ฮะ มาจากองค์ ฮะ
เน่านี่
ใส่บาตรก่อนนะคะ ไม่ได้ถ่ายพระเลยตัวนี้ ไม่ได้ถ่ายพระเลยใช่ไหม ตะกี้แม่น้อยไม่ได้หันนั่น อวย อวยก็บ่รู้ว่าเห็นเจ้าของใส่บาตรบ่ แม่น้อยลืมข่าว นู่นพระผ่านไปแล้วห้าองค์ แม่น้อยใส่ไปแล้วนะคะ ใส่บาตรแล้วค่ะ อ้าว ออกกำลังกายบ่ตา ฮะ เออ ดีดีดี ออกกำลังกาย นี่ตาข้าวเหนียว ร้อนๆ อยู่ เดี๋ยวใส่บาตรอยู่ปั้นหนึ่งอยู่ หน่วยหนึ่งอยู่ เออ มีแฮงหลายก็ดีแล้วล่ะ ตามันจะได้หายๆ รถไผคันสีดำ โอ้ รถลูกค้าอพาร์ตเมนต์อันนั้นบ่ อ๋อ ดีแล้ว ดีแล้ว หายแล้วก็ดี เพิ่นมางี้ทุกมื้อแม่นบ่น่ะ มามื้อละสี่ห้าองค์หกองค์งี้ทุกมื้อแม่นบ่ เออ เพราะว่าหางฝนตกก็บ่ได้มา เทิงบ่อยู่ ไปต่างจังหวัด เออ โอ้ย นี่อพาร์ตเมนต์ หลังบ้านแม่น้อยนี่ อันนี้อพาร์ตเมนต์ คนก็เช่าเต็มนะ เต็มหมด เพราะมันดี นี่ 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 มีหมดทุกอย่าง ทีวี แอร์ ตู้เย็น เครื่องใช้ มีทุกอย่าง นี่ ชื่ออพาร์ตเมนต์ นี่เบอร์โทร นี่ใครต้องการติดต่อ อันนี้อีกหนึ่งหลัง นี่เห็นไหม แขกเต็ม จอดรถเต็มเลย เห็นปะ อันนี้อีกหนึ่งหลังนี่ นี่รถแขกจอดเต็มนี่ ห้องเขาดีมากๆ นี่ นี่ อันนี้มีรายวันนี่ วันละ 300 กว่าบาท เอ๊ะ สามหรือสี่วะ ประมาณนี้แหละ นี่ เห็นไหมนี่ อันนี้ดีมากๆ อันนี้ทำใหม่ เพิ่งเสร็จ เสร็จปีที่แล้ว ของใหม่เอี่ยมเลย นี่เห็นไหม อันนี้ก็มี อันนี้ติดบ้านแม่น้อยเด้อ คุณน่ะ แขกเต็ม เพราะอันนี้มันเป็นรายวัน มีรายเดือนก็มี รายวันก็มี แต่หลังนี้ไม่เอารายวัน เอาแต่รายเดือน ติด อันนี้ติดรั้วแม่น้อยเลย ติดกันเลย แต่เขาไม่เอารายวันนะหลังนี้ เอาเป็นรายเดือน แต่อันนั้นรายวันค่ะ อันนี้ อ้าว เป็นไงนะป้อม เอาบอยไปเฮ็ดงานตั๊ว
8 เดือนแล้วบ่เห็นมาเลย
เขาไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด บ่ค่อยได้มา
ทุกเทื่อคือ 3 มื้อกลับ 3 มื้อกลับ
กะบ่รู้นำ เพราะไอ้ยายก็บ่อยู่ ยายก็เพิ่งกลับมาคือกัน
นึกว่าไปอยู่กับเมียแล้ว
<laughs>
คนหล่อเนาะ
คนหล่อติ หล่อลากเหรอ หล่อลากดินบ่ งานเด้ ทำงานเด้ เซลล์เป็นเซลล์มันก็อย่างนั้นล่ะ โอ้ ต้นแคต้นนี้งามเนาะ
ทุกเทื่อก็ 3 มื้อกลับ
จ้า เห็นโทรหาแม่อยู่
เป็นไงบ่อ้วนบ่มาเล่นนำ
บ่ มีแต่ซื้อกับข้าวไปให้ เขาเรียนหนัก เขาบ่ค่อยได้มา สอบได้ที่หนึ่งพุ้นตั๊ว เออ เขาเรียนเก่ง ลูกมันก็ได้ หลานน้อยๆ เรียนเก่งเบิด ลูกสาวกัน โอ้ ต้นมะเขือต้นนี้เขาเอิ้นมะเขือหยังนี่ มะเขือเปาะน้อยติ เออ งามเนาะ สมัยยายน้อยเป็นเด็กเนาะ ไปโรงเรียนมีงานไหว้ครูหรือไหว้หยัง เขาเอาดอกมะเขือไป จำได้สมัยก่อนเนาะ เออ หญ้าแพ หญ้าแพ เออ ใช่ ยายน้อยไปโรงเรียนเฮ็ดหยังฮู้บ่ กระดานนะ อันเป็นดำๆ นะ เจิดไปนำทางแต่ยังหัว ยังหัว เออ บ่มีดอก สมัยก่อนนี่สั่งเจิดไปซั่วจะฮอดโรงเรียน บางมื้อก็ไปบ่ถึง เออ เขาขึ้นห้องแล้วค่อยฮอดโรงเรียน ครั้งที่เล่นนะ เล่นนำทางก็บ่ได้ไกลโรงเรียนดอก บ้านก็ได้ ตื่นแล้วละอาบน้ำอยู่ มีแต่ตะลองใส่บาตรตรงหั้น เออ ตรงเต้งบ่เห็น โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ